สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้พามาเข้าป่าครับ วันนี้จะมาหาไม้ไปทำข้าวหลามครับ หาไม้ข้าวหลามเราจะเอาไปทำข้าวหลามครับ เดี๋ยวเราไปหาไม้ข้าวหลามด้วยกันครับผม ไปครับ ครับเดี๋ยวเราไปหาไม้ข้าวหลามด้วยกันครับ ครับท่านผู้ชม มีเสียงนกร้องครับ เสียงนกร้องหลายตัวแล้วครับ ครับท่านผู้ชม เจอแล้วครับไม้ที่เราจะไปทำข้าวหลามครับ ครับ ไม้เอาทำข้าวหลามเหมาะมากเลยครับ ครับขึ้นเป็นกอแล้วครับ ไม้ข้าวหลามครับ มีเยอะเลยครับ นะครับท่านผู้ชม ไม้เราจะไปทำข้าวหลามครับ มีหลาย ลำบ้างครับลำยาวครับไม้ข้าวหลามครับ ขึ้นเป็นกอใหญ่เลยครับ ขึ้นเป็นกอใหญ่สูงครับ เป็นไม้ข้าวหลามป่าครับ ครับเราจะไปทำข้าวหลามครับ นะครับท่านผู้ชม ตอนนี้แสงแดดก็เริ่มส่อง นะครับท่านผู้ชมเราจะตัดทำไม้ข้าวหลามครับ นะครับเราจะตัดเอามาทำข้าวหลามครับ ครับท่านผู้ชม ไม้ข้าวหลามลำยาวนะครับ ครับท่านผู้ชม ไม้ข้าวหลามครับลำยาวมากครับ เดี๋ยวเราจะตัดเป็นท่อนครับ ติดด้านบนครับ ไม่ต้องดึงลงมาครับ ครับท่านผู้ชม ไม้ข้าวหลามมันท่อนยาวมาก ต้องดึงลงมาครับติดด้านบน กิ่งไม้ครับ เราค่อยดึงมา ท่อนยาวมากเลยครับไม้ข้าวหลามท่อนนี้ ครับท่านผู้ชม ไม้เราไปทำข้าวหลามครับ เป็นท่อนลำยาวมากครับ ได้หลายกระบ้องครับทำข้าวหลาม ได้หลายกระบอกกระบ้องนะครับเนี่ย ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะตัด ตัดเป็นท่อนครับ จะเลาะกิ่งด้านข้างออกนะครับ ครับตัดนะครับ เราจะเลาะกิ่งด้านข้างออก ครับท่านผู้ชม ข้าวหลามครับเดี๋ยวจะลองเลาะกิ่งด้านข้างออก เลาะกิ่งเล็กด้านข้างออก ทำไม้ข้าวหลามครับ หลายท่อนนะครับหลายกระบ้องนะครับ ไม้ข้าวหลามเหมาะมากเลยครับ นี่ครับท่านผู้ชมได้ครับไม้ข้าวหลามครับ ยาวมากครับ นะครับเดี๋ยวเราเอาไปตัดเป็นท่อนๆครับเอาไปทำข้าวหลามครับ ครับท่านผู้ชม ไม้ข้าวหลามครับ เดี๋ยวเราจะตัดเป็น เป็นท่อนเป็นกระบ้องครับ เอาไปทำข้าวหลามครับ เป็นกระบ้องไม่ยาวเท่าไหร่ครับทำข้าวหลามเหมาะมากเลยครับ ครับท่านผู้ชมเราจะตัดเป็น ท่อนกระบ้องครับ ครับท่านผู้ชม ไม้ข้าวหลามครับทำข้าวหลามเป็นกระบ้อง ตัดเป็นท่อนเป็นกระบ้องครับ ครับทำข้าวหลามเหมาะมากครับ ครับไม้ข้าวหลามเราต้องเอาไม้แก่หน่อยครับ ถ้าไม้หนุ่มเกินไปมันก็ไม่ไม่มีเยื่อข้างในครับ ถ้าไม้แก่จะมีเยื่อข้างในครับในการทำข้าวหลาม ครับท่านผู้ชมได้แล้วครับไม้ข้าวทำข้าวหลามครับ เป็นกระบ้องครับ เหมาะมากนะครับทำข้าวหลามครับ ครับท่านผู้ชม นี่อากาศร้อนครับ พักดื่มน้ำครับอากาศเริ่มร้อนแล้วครับ แสงแดดส่อง วันนี้ไม่มีลมพัดเลยครับ ครับท่านผู้ชมเสียงนกร้องครับ เสียงนกร้องหลายตัวอยู่ในลำห้วยครับ นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราหาไม้ข้าวหลามอีกสักหน่อยครับ ครับท่านผู้ชมเจอไม้ข้าวหลามเดี๋ยวเรา จะตัดเราอีกสัก หน่อยครับ ครับท่านผู้ชม ไม้จะตัดอีกสักหน่อยครับเดี๋ยวเราทำข้าวหลามครับ ครับท่านผู้ชม ได้แล้วครับไม้ข้าวหลามครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปตัดเป็นท่อน ครับท่านผู้ชม ไม้ทำข้าวหลามครับ ครับท่านผู้ชม วันนี้เรามาหาไม้ข้าวหลามเราก็ได้ไม้ไป ไปทำข้าวหลามนะครับ วันนี้ได้หลายกระบ้องครับ นะครับ เราทำข้าวหลามเผาข้าวหลามที่บ้านครับ วันนี้ได้หลายกระบ้องนี่ครับครับเหมาะมากเลยครับ วันนี้ก็ร้อนครับแสงแดดส่องครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับฝากทุกท่านที่เข้ามารับชม กดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจคนเดินป่าครับ สำหรับวันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับผม มาติดตามคลิปต่อไปคราวหน้าครับว่าจะทำอะไรต่อครับผม นะครับเดี๋ยวกลับบ้านครับ ไปครับกลับบ้านครับผม